สีส้ม
ทักทายเลยนะทานด้วยกันไหม
ทางครับครับ
ไม่เป็นไรครับแม่ครับ
โอ้ยดีแล้วไม่ทานก็ไม่เป็นไรของจะหมดอยู่แล้ว
ขึ้นครับ
ขอบคุณมากครับ
แม่คะไม่กล้าแย่งละค่ะ
ใน มีไหมท่านทนาย ในโลกนี้แบบว่ากินข้าวในยูทูบเบอร์ลุมถ่ายเป็น
อ๋อเนี่ยท่านทนาย
ช่องมีไหม
สวัสดีค่ะ ท่านทนาย นี่ค่ะน้องดูดูคนดังคนหล่อทานข้าวค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วคุณทนายต้องเข้ามาอีกคนหนึ่ง
ทนายมามาทนายมา
เป็นไงครับ
น้องเป็นฝ่ายสนับสนุนเป็นฝ่ายสนับสนุน
ว่า
ทนายสนุนเลย
คันท้าจริงครับ
FC นะคะ
กินข้าวแล้วกินมาตลอดใช่ไหมคะ
เป็นความอบอุ่นนะคะ
คุณวิธีการครับ
นี่แหละลุง
ใจไหม
ลุงชินแล้วนะครับ
อ๋อครับดีใจมาก
ใจนะ ลูกชาย
หลานมาด้วยนะคะหลาน
ลูกชายเพิ่งโทรมาเมื่อกี้
ก็ทำก็ทำหน้าก็ครับอันนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปแล้วส่งไปเลยนี่เห็นไหม
ๆเนี่ย
ไม่ยังไงคุณวัดก็ต้อง
ไม่
เห็นไหม
ออกกล้องอยู่แล้วค่ะ
เพื่อนไหนยังกับข้าวเต็มโต๊ะเลย
คุณดีไม่ได้ละค่ะ
ข้าวเต็มโต๊ะเลย
กับข้าวเต็มโต๊ะเลยเนี่ยดูสิให้ให้แม่กินแต่น้ำ
เออเอาไงครับ เออเอาจริงนะครับ
เอาเนื้อให้แล้วครับเมื่อกี้เนื้อหมู
เออ
อันนี้ต้มอะไรแกงอะไร
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลโทรมาบอกให้แม่ทานข้าวแล้ว
ไก่ไก่ครับไก่ใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
บอก
ครับ
เขา take care แม่ดีไหม
ไก่
เราก็เรียกแกแม่ดีไหม
มีแต่น้ำ
มาเจอจิมมี่แล้ว
เออ
นี่ FC ตัวจริงลุงจิมมี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันคุณแม่ก็จะ
ที่แล้ว
เออ
พาพี่เปิ้ลมา
ลุงจิมมี่ลองดูนี่
ใช่
ดังมาเพียบเลยนะครับ
FC เขาบอกแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อไหร่
พี่นันมาดีครับ
สวัสดีครับ
พาแม่มาแน่นอน
โอ้โห
โอ้คนดัง
โอ้นี่
โอ
ครับ
นี่นี่
ค้นดังที่หนึ่งครับ
นี่ดังสุด
โห
แน่นอนครับ
สู้พี่นันไม่ได้
ออก
โอ้ยพี่ชายมา
อันนี้ช็อกครับ อันนี้ช็อกอย่างเดียว
โอ
ไม่รู้นะนั่นไงออกรายการทีวีมาแล้วนะ
้ยพี่ชายสุดหล่อมาช่องใหญ่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องใหญ่ช่องใหญ่ขอภาพหน่อย
ถกไม่เถียงนะถกไม่เถียง
เหรอถูกไม่เถียงเหรอ
โอ้ยช่องใหญ่มาพี่น้อง
ออกมาแล้วโอ้
ใช่แล้ว
ลุงเราก็มาทานข้าว
อืม
แม่
เอาครับยังครับคือ
เทียบเลย FC นะครับ
มีที่เดียวครับแม่มีที่เดียวนะครับ
นะ
ข้าวแล้วมี
กินข้าวแล้วมีคน
ถ่ายถ่ายทอดทั่วโลก
ข้าวด้วยกัน
ขนาดผมนะถ้ากินข้าวถ้ามีสองกล้องเนี่ยผมก็กินไม่ลงแล้ว
บอกบุญมา
ก้มหน้ากินแล้ว
ลุงชินแล้วสามปีแล้วนะ ลุงจิม
เราทำยังไงเรา
เอ
นี่ครับก็คือ
เคยชิน
อชินแล้ว
ครับ
เออ
ใช่ใช่พี่พี่พี่ธนันลองมานั่งสิ
ไม่ชินแล้ว
นี่นี่คนนี้คนคนนี้ก็ชินครับนี่คนนี้ก็ชินครับนี่
ไม่มีใครถ่าย สวัสดีครับ
ศิลปินนะนี่ถ่ายหน่อยนี่
สบายดีครับผม
กำลังดังนะ
พี่ธนันเขาอาจจะถ่ายแค่แปดนาทีนะ
ชินแล้วนะ
เออ
ลงเรื่องปาก
อันนี้มันเกินกว่าแปดนะ ดูหลายช่องด้วยนะ
แม่มีความสุข
เกิดอะไรขึ้น FC
ลุงเอาแรงไว้นะลุงนะ
แม่มี
เนี่ย
เฮ้ย
หวานมากลุงออก
เฮ้ย
ทั้งหอมทั้งอร่อย
นี่
เอ้ย
ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวเปิดเพลงไปเต้นด้วยกัน
เออ
เอ้ ย
รอ
ยอยอยอ
รอรอติดตามครับ รอติดตามเดี๋ยวแม่น่าจะเซอร์ไพรส์น่าจะได้ขึ้นเวทีแล้วแม่เอ้ย
แล้วก็ยังครับนะครับ
แล้วจะเอาอะไรมาสโหรือเอาลายแดง
เอาแม่คะแม่คะ
พี่ต้องขึ้นแล้วแหละ
อย่างคุณลุงต้องเท้าไฟค่ะ
ขึ้นไปพูด
เออ
อ่ะพี่ต้องเต้นด้วยแล้วแหละบาสลบแหละเต้นด้วยครับเต้นด้วย
ไม่ บาสโลปใช่
บาสโลปจะขึ้นยังไงเนาะทีนี้
คุณลุงก็เต้นได้บาสโลปนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่นะ FC ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อส่วนอื่นแป๊บหนึ่ง
เจอแต่คนดังๆคนสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
อะไรนะทานข้าวมาหรือยังคะ
นี่ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าอยู่คนเดียวเราไม่มีเพื่อนเราจากเมืองนอก
ลุงอิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงต้องขอตัวก่อนแล้วก็ไปอาบน้ำเพื่อจะไปที่เวทีนะครับ เพื่อจะไปเวที
ต้องอาบ
คนอื่นไม่ต้องอาบหรอก
เชื่อเดียว
เอ่อเราคนสะอาดเราไม่ต้องอาบน้ำ
ขอขอเชื่อเดียว
เราคนสะอาดเราไม่ต้องอาบน้ำ
เออเราไม่ต้องอาบ
คนที่เขาไม่ ให้เขาอาบน้ำเออ
ลุงให้ให้ลุงอาบน้ำ
เออ
แม่เดี๋ยวให้ลุงไปอาบน้ำก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะได้ลงมา
ไม่ต้องอาบก็ได้ไม่เป็นไรหรอกแค่แค่ไม่
ลุงไปใส่เกง
เออ
ให้แต่งตัวหล่อๆมาหน่อยนึง
ได้ มีกลิ่นก็หอมเหมือนกัน
เออ
รับคนเดียวไหมคะ ส่งไปให้ลูก ดูมือไม้เนี่ยเขาเข้าค่ายโกยไอ้นั่นไงค่ายที่จะนั่นน่ะ
เราจะที่หลอดเนี่ย ที่โอตาน่าสำหรับแม่คำดังครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับแม่
โอ้เชิญตามสบายเลยค่ะ เชิญตามสบายเชิญตามสบายโอเคนะ
ครับ
เอา
เดี๋ยวไปเดินดูโรงทานนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โหไปดีนะครับน่าสุดครับ
โอ้โห โอ้โห
ลงทานของแม่ออฟนะครับ
อย่าบอกนะว่าที่
แม่ออฟนี่
เนื้อทอดใช่ไหมอ๋อหมูทอดดีเลยเพราะเราไม่กินเนื้อ
ทอดนะครับ
โอ้โหอันนี้โอ้โห FC ครับ
หม้อเล็กแต่ฝาใหญ่ครับ
โอ้นี่แหละ
ก
สุดยอดแจ๋วช่างพงครับ
็ยังมีครับนะครับ
ฝาใหญ่ฝาใหญ่
น้องครับเราจะแค่ใช้ครับนะครับ.